คนเมื่อกี้ขนมปังนะคะ หัวโขกตรงนั้นนะ ทีเนี้ย ยิ้มล่าเริงเหมือนจะหายนะ <laughs> ยิ้มเลยทำเหมือนเดิมเลยปกติไม่ต้องมาหลอกกล้องเลย อ่ะ ถ้าเกิดว่าปังบอกว่าหาย พี่ปอนจะให้นอนพักต่อ แต่ถ้าบอกว่าไม่หายจะ เอ้ยไม่ใช่ ถ้าปังบอกว่าไม่หาย พี่ปอนจะให้นอนพักต่อ แต่ถ้าบอกว่าหายจะพาทำการบ้าน หายหรือยังครับ ยังไม่หาย พูดดังๆสิ
ไหนไหน
โอ้ยังไม่หาย ถ้าเกิดว่าปังยังไม่หาย พี่ปอนจะให้นอนแล้วก็ปิดทีวี แต่ถ้าปังบอกว่าหาย พี่ปอนจะให้ดูทีวี หายหรือยังครับ <laughs> หายหรือยัง หายหรือยัง หายหรือยังครับ ตอบเร็ว เร็ว หายหรือยัง หายแล้ว
ไหนไหน
<laughs> นี่เจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์
ไหนไหนปอ คะไหนไหน
อ้าวไม่หายแล้วทำไมยกขาได้แบบนี้อ่ะ
เซบังคิบัง
อ่ะมาประคบต่อ ที่ประคบจะเป็นอันนี้นะคะ เป็น hot cool gel เนาะ ฮันแน่ เร็ว
อุ้ย
ป่วยการเมืองนี่นา โอ้ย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 
ไม่ได้สักทีอะไร
ทำเองนะอะ